นายอำเภอเมืองจันทบุรีพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ร่วมพูดคุยและชี้แจงกับชาวบ้านในการยื่นขอถอดถอนผู้ใหญ่บ้านหมู่หนึ่งตำบลคลองนารายณ์ให้พ้นจากตำแหน่งจะเป็นเช่นไรติดตามได้จากรายงานค่ะ
หลังจากที่ชาวบ้านหมู่ที่หนึ่งตำบลคลองนารายณ์อำเภอเมืองจังหวัดจันทบุรีได้รวมตัวกันถือป้ายเพื่อประท้วงขอถอดถอนผู้ใหญ่บ้านหมู่หนึ่งพร้อมนำเอกสารรายชื่อของผู้ที่ลงชื่อถอดถอนให้ผู้ใหญ่บ้านพ้นจากตำแหน่งได้เดินทางมายื่นเอกสารที่อำเภอเมืองจังหวัดจันทบุรีเมื่อวันที่แปดธันวาคมที่ผ่านมาทำให้ในช่วงค่ำเมื่อวานนี้นายโสพลเนื่องจำนงในอำเภอเมืองจังหวัดจันทบุรีได้ลงพื้นที่เพื่อร่วมพูดคุยกับชาวบ้านและนายธวัชชัยชินเดชหรือผู้ใหญ่ไก่ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่หนึ่งตำบลคลองนารายณ์ถึงการยื่นเอกสารรายชื่อของชาวบ้านในการขอถอดถอนผู้ใหญ่บ้านหมู่หนึ่งซึ่งทางผู้ใหญ่ไก่ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่หนึ่งตำบลคลองนารายณ์ได้เข้าร่วมรับฟังพร้อมกับชาวบ้านถึงแนวทางขั้นตอนของกฎหมายว่าด้วยการยื่นถอดถอนผู้ใหญ่บ้านที่ประชาชนมีสิทธิ์กระทำได้
เรียกผู้ใหญ่มาคุยก็บอกผู้ใหญ่ทำไมอยู่ยังมีสิทธิ์เลือกตั้งเกินกึ่งหนึ่ง เอาตรงนี้ก่อน ผมอยากให้ท่านไปคิด แล้วท่านไปนั่งคุยกันเอง อันไหนที่มันหนักคิดว่ามันเป็นลบท่านพยายามลดลงลดลงผมจะแก้อย่างนี้ดีไหมครับตรงนี้มันท่านมาออกมา
ก็มันเกี่ยวกับไอ้ พื้นที่ไอ้ที่วัดนะครับ เรื่องข้อพิพาทกันที่วัดมาก่อนครับ แล้วก็ เรื่องการขุดลอกคลองอะไรเงี้ยครับ หาว่าทำไอ้ไม่ผู้ใหญ่ไม่ดูแลอะไรนี่ครับ แต่ส่วนผมเองก็ผมก็ชี้แจงให้เจ้าหน้าที่ไปในส่วนเกี่ยวข้อง ผมว่าหน้าที่ผมก็มันก็ประสานงานให้กับ กับป่าไม้หรืออะไรเงี้ยครับ ให้ไป ดูแล นะครับ ในส่วนนี้ แต่เขาร้องเรียน ไอ้ที่เขาร้องไอ้ถอดถอนเนี่ยก็ ก็ที่เขาร้องเรียนไปก็มาห้าอย่างด้วยกันนะครับหนึ่งไอ้ ขโมยสายไฟ หาว่าใหญ่ไม่ดูแลอะไรเงี้ยครับ แต่ส่วนผมก็ดูแลอยู่ นะครับ แล้วก็ไม่เรียกชาวบ้านประชุม หรืออะไรเนี่ยแต่งตั้งผู้ช่วยโดยชาวบ้านไม่ยอมรับ ประมาณประมาณนี้ครับ ก็อยากให้กลับมาเหมือนเดิมครับ ชาวบ้านนะครับ ผมก็รัก ผมก็ทำงานมาเป็นสิบกว่าปีแล้ว ก็รักชาวบ้าน แต่ส่วนมากชาวบ้านอาจจะรู้รู้มั่งไม่รู้มั่ง ข้อเท็จจริงเป็นยังไง นะครับ บางทีก็อย่างนี้ไปท้วงก็ไปโดยข่มขู่หูมั่ง อะไรอย่างเงี้ย ผมก็สงสารชาวบ้านครับ แต่ผมก็รวมกลุ่มเขาไม่ได้เขา รวมกลุ่มกันเยอะมากมากกว่าไง
ก็ไม่มีใครเลวร้อยเปอร์เซ็นต์
ขณะเดียวกันชาวบ้านอีกกลุ่มหนึ่งที่ได้รวมตัวกันอยู่ที่บริเวณร้านค้ากลุ่มแม่บ้านเกษตรกรของนารายณ์
เลวก็ขอให้เลวน้อยที่สุด ดีก็ขอให้ดีมาก จะรู้เพื่อตัวเองเป็นพ่อคนแรกก่อนถึงจะ
ทำให้ในอำเภอเมืองจังหวัดจันทบุรีพร้อมกับเจ้าหน้าที่ทหารที่เดินทางมาร่วมสังเกตการณ์ในการรวมตัวกันของชาวบ้านที่ยังคงมีความประสงค์จะขอถอดถอนผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่หนึ่งตำบลคลองนารายณ์ให้พ้นจากตำแหน่งโดยจะดำเนินการในวันที่สิบหกถึงสิบเจ็ด
คิดให้ไกลกว่านี้ มันก็ต้องท้อ มันยึดมั่นไม่ได้ แต่ความพี่น้องมันสูงกว่าที่ผ่านมา ทำไมรัฐบาล ทหารก็ต้องเข้ามา ว่าพวกเรากันเอง
ธันวาคมซึ่งทางเจ้าหน้าที่จะดำเนินการตรวจสอบรายชื่อคุณลักษณะและความประสงค์ของชาวบ้านแต่ละคนว่ามีความประสงค์ต้องการถอดถอนผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่หนึ่งจริงหรือเท็จโดยชาวบ้านส่วนใหญ่ที่มาลงชื่อถอดถอนในครั้งนี้ไม่พอใจกับการปฏิบัติหน้าที่ของผู้ใหญ่บ้านคนดังกล่าวที่มีการปล่อยปละละเลยการปฏิบัติหน้าที่
มาทะเลาะกันเนี่ย ในสิ่งอย่างนี้ แต่มันก็เป็นเรื่องของตำแหน่ง
ก็ยื่นรายชื่อถอดถอนให้กับทางอำเภอ ก็ให้ทางอำเภอมาปฏิบัติ ค่ะ ก็ สบายใจขึ้นนิดนึงแต่ก็ดูขั้นตอนว่าเขาจะยังไงถ้าสมมุติว่าจบรู้เรื่องได้ดีก็โอเคเพราะว่าหมู่บ้านเราไม่เคยมีความแตกแยกถึงขนาดนี้ไม่เคยต้องเลือกตั้งผู้ใหญ่บ้านไม่เคยต้องเลือกตั้งอบต คือเราคุยกันได้เพราะเราพี่น้องกันบ้านกินข้าวบ้านไหนก็ได้ แต่ครั้งนี้ก็คือ คือ ชาวบ้านทนไม่ไหว เขาก็ต้องออกมารวมตัวกันเพื่อ เพื่อขับไล่ผู้เหมือนเพื่อถอดถอนผู้ใหญ่
เหมือนเหมือนเหมือนกับทวงความสุขคืนมา
เพื่อถอดถอนผู้ใหญ่เพราะว่านะปัจจุบันเนี้ยผู้ใหญ่ก็เข้าบ้านใครไม่ได้บ้านชาวบ้านเนี่ย เข้าบ้านใครไม่ได้เลย
โดยทางด้านของนายอำเภอเมืองจังหวัดจันทบุรีที่ได้ลงพื้นที่พร้อมกับปลัดอาวุโสและเจ้าหน้าที่ของรัฐร่วมกันชี้แจงตามกฎหมายลักษณะปกครองท้องที่มาตรา สิบสี่ วงเล็บ หก กำหนดให้ผู้ใหญ่บ้านพ้นจากตำแหน่งตามมาตรา สิบเอ็ด ไม่น้อยกว่ากึ่งหนึ่งของจำนวนผู้มีคุณสมบัติเข้าชื่อขอถอดถอนให้ผู้ใหญ่บ้านพ้นจากตำแหน่งได้ซึ่งทางอำเภอเมืองจังหวัดจันทบุรีได้ดำเนินงานตามขั้นตอนของกฎหมายเพื่อให้ชาวบ้านได้รับทราบและยังคงยึดแนวทางการสร้างความปองดองให้เกิดความรักความสามัคคีในชุมชน
หลังจากรับเรื่องจากชาวบ้านผู้ลงชื่อเพื่อให้ถอดถอนผู้ใหญ่บ้านเนี่ยตาม พรบลักษณะปกครองท้องที่แล้วเนี่ยชาวบ้านเขาสามารถทำได้ตามสิทธิของเขาถ้าเขาลงชื่อมาแล้วทางอำเภอตรวจสอบว่าเป็นตัวเขาจริงเขา ลงชื่อจริงแล้วยืนยันว่าที่ลงชื่อนั้นมีเจตนาเพื่อถอดถอนผู้ใหญ่บ้านออกจากตำแหน่งและเกินกึ่งหนึ่งของผู้มีสิทธิเลือกตั้ง ซึ่งเราจะดำเนินการประกาศรายชื่อเพื่อให้ชาวบ้านเขาเนี่ยตรวจสอบเพิ่มชื่อถอนชื่อ ตามผู้มีสิทธิ์ ตามข้อกฎหมายเสร็จแล้วเราจะกำหนดวันเพื่อตรวจสอบยืนยันอีกครั้งหนึ่งว่าเป็นไปตามเจตนารมณ์ของชาวบ้านที่มาลงชื่อจริงหรือเปล่า เพราะ บางครั้งเราก็ไม่แน่ใจว่ามีการเซ็นแทนกันหรือเปล่าอย่างนี้มันเลยต้องดำเนินการตามข้อกฎหมายโดยเป็นหนังสือสั่งการของกระทรวงมหาดไทย ที่ให้ทำตามนี้ แต่ต้องเรียนจริงๆนะครับว่าในหมู่บ้านของเราเองเนี่ย ผู้ใหญ่บ้านเองเป็นผู้นำในลักษณะปกครองท้องที่ซึ่งเป็นผู้ช่วยเหลือในอำเภอเนี่ย เขาทราบดีว่าการทำงานเนี่ยในพื้นที่เป็นอย่างไร ถ้าเขาทำงานแล้วเกิดไม่ถูกต้องตามข้อกฎหมายหรือมีความพฤติไม่เหมาะสมกับตำแหน่งเนี่ย ชาวบ้านเขาจะร้องไปอีกกรณีหนึ่งว่าผู้ใหญ่คนเนี้ยทำงานแล้วในอำเภอต้องสอบสวนว่าเขามีความพฤติแล้วไม่เหมาะสมผมจะรายงานผู้ว่าเพื่อให้เขาออกแต่กรณีนี้เป็นอีกเรื่องหนึ่ง เพราะเขาให้สิทธิผู้มีสิทธิเลือกตั้ง เมื่อตอนเลือกตั้งเขาก็มีสิทธิเลือกตั้งเลือกคนนี้เป็นผู้ใหญ่ แต่ถ้าเขาก็มีสิทธิเลือกตั้งว่าไม่ต้องการคนนี้เป็นผู้ใหญ่ แม้ไม่มีเหตุที่เขาจะประพฤติว่าเหมาะสมหรือไม่เหมาะสม นี่คือเป็นข้อของกฎหมาย
หลังจากนี้ทางส่วนราชการจะดำเนินงานในส่วนของขั้นตอนของกฎหมายเพื่อให้เกิดความเป็นธรรมกับทั้งสองฝ่ายและจะมีการตรวจสอบคุณลักษณะของผู้เข้าร่วมยื่นรายชื่อขอถอดถอนผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่หนึ่งตำบลคลองนารายณ์เพื่อให้การดำเนินงานของส่วนราชการโปร่งใสยุติธรรมและเป็นธรรมกับชาวบ้านในพื้นที่
คิดให้ไกลกว่านี้ มันก็ต้องถอด มันยึดมั่นไม่ได้ แต่ความพี่น้องมันสูงกว่าที่ผ่านมา ว่า